ครับสวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมก็เดินมาเที่ยวที่อิสราเอลนะ ไม่รู้ว่าเป็นเขาลูกไหนนะ แต่อยากให้ดู บรรยากาศแถวๆนี้มากเลยฮะ นี่ฮะ ที่เที่ยวของอิสราเอลส่วนมากจะเป็นแบบเนี้ย อันนี้ผมก็ขึ้นมาภูเขาแล้ว โอ้โหโคตรเหนื่อยเลย ถ้าเดินมา3-4คนนะ แบบนี่หายตายจากกันก็เยอะ เนี่ยผมก็เดินมาเรื่อยจนสุดทางแล้วมันเป็นทางแบบโล่งๆไงท่านผู้ชม อันนี้ก็เที่ยวแบบบอสๆนะครับผม ผมก็จะเดินเที่ยวไปเรื่อย เดี๋ยวผมจะพาไปดูสระน้ำ ที่คนยิว คนอิสราเอลเขาจะมาเล่นน้ำนะ แต่ผมไม่รู้ว่าจะมีคนเล่นหรือเปล่า แต่ตอนมาเห็นอยู่นะ สาวเยอะเลยแหละ <laughs> เดี๋ยวผมจะพามาดูวิว นะทุกคน ดูที่ตรงนี้สวยขนาดไหน แต่ตอนนี้หอมมากเลย ไม่ได้เอาน้ำมาด้วย ชิบหายเลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพวกพี่เขามีเบียร์อยู่ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยฮะ อยากให้ดู บรรยากาศนะผม ตอนนี้ก็จะเป็นป่านะ ใครที่คิดว่าอิสราเอล มีแต่ทะเลทราย มัน ยังไงไม่รู้ มันเป็นแต่ละพื้นที่แต่ละเขตนะครับทุกคน ใครที่จะมาทำงานที่อิสราเอลก็ศึกษาข้อมูลนิดนึง ก็มีหลายคนที่ให้ข้อมูลนะทุกคน ส่วนผมก็ใครแล้วแต่คนอะถามผมก็ได้ นี่ฮะผมโอ้อันนี้ก็ ดูครับผม ดูบรรยากาศครับผม แต่ว่ามันจะมี จุด ที่มองเห็นทะเลด้วย ในบางวันนะ นี่ครับผม เห็นคำพม่าตรงนั้นไหม แถวๆนั้นคือที่ทำงานของผมนะ เป็นเกี่ยวกับดอกไม้ของผมมาเจอนี้แหละ จะให้ดูแบบประมาณนี้ก่อน อันนี้ก็เป็นตอนเย็น ผมน่าจะมาถึง signature ของตรงนี้ละ น่าจะถึงสุดๆแล้วตรงนี้มั้ง เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้เหมือนเขาจะทำอะไรสักอย่างอะ เห็นไหมจะมีรูปปั้นหรืออะไรสักอย่าง แต่น่าจะโดนทำลายไปหรือ ทำไม่เสร็จนะ ท่านผมพาดู เป็นแบบ เขาอะ ไม่รู้ว่าจะมองเห็นเปล่า นี่ฮะเดี๋ยวผมจะลองสลับกล้องดูกล้องหน้านะครับบรรยากาศ ตอนเย็นผมเดินไปนี่ขาลากฮะ เห็นไหม เห็นอะไรทุกคนเห็นอะไรเป็นแสงๆไหมเห็นไหมโอ้โฟกัสเห็นไหมเห็นไหม นี่คือทะเลนะครับ ทะเลของอิสราเอลเลย ใครที่มาอิสราเอลครั้งแรกก็จะผ่าน เห็นทะเลนะตรงนี้ เห็นทะเลแล้วก็ตรงเนี้ยเป็นแบบ ใจกลางมากซึ่งที่ผมอยู่เนี่ยมัน ค่อนข้างสูงมากเลยนะ ดูฮะ เดี๋ยวมันจะมีช่วงหนึ่ง ที่เป็นหิมะ หิมะตก เห็นไหม สูงไหม สูงไม่สูงอะเห็นทะเลอะเห็นไหม นี่คือเป็นทะเลนะ ทะเลของอิสราเอลครับ เดี๋ยวผมสลับกล้องดีกว่า นี่ฮะที่ผมให้ดูฮะนี่ฮะผมไม่รู้ว่ากล้องหน้าเห็นเปล่า แต่สู้กล้องหลังไม่ได้ฮะ ทางนี้ มือผมชี้ทางนี้ เห็นไหม กล้องหน้าไม่ค่อยเห็น <laughs> เดี๋ยวผมจะเดินกลับแล้วไป หาพวกพี่ๆเขาไปรวมตัวนะ ผมจะเดิน กลับนะทุกท่าน ผมจะมีภาพ อินเสิร์ต แบบเดินชิวๆนะครับผม ไปดูกันดีกว่า ทุกคนตอนนี้ผมก็เดิน มาที่เรียบร้อยครับผม ก็เป็นเขาคนละลูกนะ ผมเป็นรวมตัวกับพวกพี่ๆเขากัน นะ หลังจากนี้ก็มีแต่ป่าสนแหละไม่มีอะไรวิวก็มีประมาณเท่านี้ ที่เห็นนะก็มี ประมาณนี้มันจะเป็น ภูเขา <laughs> เขาแบบเหมือนจะโล้นแต่ก็ไม่โล้นนะ ท่านนี่ฮะ นี่ครับผม จะเป็นวิวป่าสนซะมากกว่า ก็ เนี่ยครับผมอุ้ยตรงนี้สวยมากนะบอกเลย เนี่ยตรงนี้สวยมาก ทำหินอะไรก็ไม่รู้ แต่ผมขึ้นไปดูอยู่นะ เหมือนจะมีถ้ำเล็กๆอ่ะไม่รู้ของฟานหรือเปล่าแต่บ้านนี้ผมเคยเห็นฟานบ้านนี้แต่เขาไม่ให้ถ่าย ห้ามถ่าย ก็เคยเห็นละ ถ้าถ่ายขี้น่าจะได้อยู่ <laughs> แต่เคยเห็นนะเห็นแต่ไม่ได้ถ่าย เขาไม่ให้ถ่าย ก็คลิปนี้ก็ อาจจะจบเพียงนี้แล้วก็อินเสิร์ต รูปสวยๆเล่นน้ำหรือเปล่า นะครับผมก็ ใครที่ชอบอะไรก็ อยากให้ผมไปตรงไหนหรือถ้าผมไปตรงไหนเดี๋ยวผมจะถ่ายไหม นะทุกคนอันนี้ครับพวกพี่ๆผม ที่เดินตามกันมา <laughs> นะทุกท่านก็คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับผม อินเสิร์ตรูปว่ายน้ำเลยไป
Thunderball, some give it up, some give it up, some give it up to our 5 million and 40 naughty shorty. Baby girl, I'm a girl, I'm a girl. Thunderfall say, well, come on the way, the time cold. I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the mom. Because the girl them broke out on the floor from you don't wanna work this performer. From you don't wanna man where can't turn you on, girl, make I see you one never fall, yeah. Can't stand for the long, nah, eat no yam, no steamed fish, nah, no green banana. But down in Jamaica, we give it to you hot like a sauna. Well, come on the way, the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the mom.
นะครับก็เป็นสระน้ำเล็กๆน้อยๆนะครับ อยู่ที่แถวเคฟาของเราฮะ ก็จะมี ประมาณนี้ นะครับ บ๊ายบาย
On a life we need set speed up, it test my chest out. Well, I'm on the way, the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you.